อันนี้กระป๋องล้างระบบภายในนะครับ เราก็เทน้ำยา R141B ลงไปในกระป๋อง ผมเทไปแล้ว นะครับ น้ำยา R141B ราคาจะสูงกว่า F11 ประมาณเกือบ2เท่าตัว นะครับ แต่ว่าข้อดีมันก็มีคือว่า ไม่ทำลายโอโซนชั้นบรรยากาศอะไรที่เขาว่ากันน่ะ แล้วก็ การล้างภายในไม่ทิ้งสารตกค้างเหมือน F11 นะครับ แล้วก็ไม่กัดซีลทำลายซีลยางนะครับ สารตกค้างน้อย ผมก็เลยเลือกใช้เป็น 141B นะครับ ก็ ทำรถเองก็ใช้ของดีหน่อยก็ได้นะครับ ก็ สายฝั่งขวามือเราต่อเข้าถังแรงดันไนโตรเจน ส่วนทางนี้ก็จะเป็นหัวล้าง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างแผงคอยเย็นล้างระบบภายในกันครับ ส่วนแรงดันที่ใช้ก็ ใช้ประมาณสัก6 บาร์ก็พอ นะครับไม่ไอตัวนี้ไม่ต้องใช้แรงดันเยอะเหมือน test รั่ว ครับ ตัวนี้ เราก็จะกรอกน้ำยาไว้ดูแผงข้างในก่อน ของผมนี่แห้งแงกเลยด้านอัด สีน้ำตาลด้วย โอเคไม่ไรเดี๋ยวเราล้างก็คือกรอกไปเลยวันนี้เราจะกรอกไปเลย นี่นะครับ เทเข้าไปแล้วแช่ให้มันทำปฏิกิริยากันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อย เป่าออกมา แช่ไว้สักพักหนึ่งเนาะ ส่วนตัววาล์วนี้ จริงๆผมว่าผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราถอดแผงมาล้างแล้วตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาท ก็เปลี่ยนควบคู่ไปเลยระหว่างแผงคอยเย็นกับตัว expansion valve ซึ่งมันของผมมันเสื่อมสภาพไหม้แล้วเนี่ยแห้งเลยนะครับ ก็ส่วนขั้นตอนการล้างก็ไม่มีอะไรก็ล้างด้วยน้ำยา 141B เหมือนกัน นะครับ คราบน้ำมัน ครับก็ไหนๆถอดมาแล้วก็เปลี่ยนไปเลยครับ เพราะว่า จะได้เสียค่าแรงอะไรทีเดียวด้วยเกิดปัญหาทีหลังจะได้ไม่ต้องถอดรอบสอง นะครับ เหลืองเลยนะครับ ต้องระวังนะครับหันออกนอกตัวเนาะ แรงดันผมใช้อยู่ประมาณ6 บาร์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะล้างไปเรื่อยๆนะครับ ก็ล้างอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเป่าตากแผงและเป่าภายในให้แห้งนะครับ เพื่อให้ ไล่ น้ำยาข้างในออกให้มากที่สุด ก็ไล่ภายในนะครับ ออก เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะตากแผงเป่าลมให้แห้งอีกทีนะ แล้วก็ใส่ตัว thermo sensor กลับเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ตำแหน่งเดิมอยู่นี้ แล้วก็สำหรับท่านที่ใช้แผงเก่าก็ใส่เข้าตำแหน่ง นะครับ ส่วนแผงตรงนี้ผมจะไม่ใช้นะครับ ผมจะเปลี่ยนแผงใหม่ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราก็มาประกอบ Expansion Valve นะครับ ตัวนี้ก็ เบิกมาใหม่ ครับ แล้วก็ เปลี่ยนน็อตใหม่ทั้งหมด นะครับ ตัวแผงเนี่ยครับที่ซื้อมาเขาจะมีโอลิงมาให้อยู่แล้วนะครับ โอลิงติดมาเลย ก็ ใส่วาล์วไป เดี๋ยวผมหล่อลื่นนิดนึงดีกว่า ท่อที่เราล้างเรียบร้อยนะ ล้างภายใน เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนโอลิง2ตัวนี้ โอลิง2ตัวนี้ก็คือขนาด 5/8 กับตัวนี้ 8 มิลนะครับ โอลิงในแอร์ของ Honda Brio จะมีโอลิงอยู่แค่3ไซส์แค่นั้นนะครับ ก็คือไซส์ 5/8 1/2 แล้วก็ 8 มิล นะครับ ก็นี่เราก็เปลี่ยน เลย อันนี้โอลิงผมใช้เป็นของแท้เลย เบิกจากศูนย์มานะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้แล้วกันว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง ก็ใส่เข้าไปนะครับปุ๊บ เรียบร้อย โอลิงเก่าเก็บไว้ก่อน ค่าแรงขันของน็อตตัวนี้ก็ 9.8 นิวตันนะครับ ไม่ได้แน่นอะไรมาก โอเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาตู้เข้าไปใส่ประกอบนะครับ